วี อาร์ ดี ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ สรุปการย้ายของดวงดาวสำคัญสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีตัวแทนภพอริและภพสุภะของคนลัคนาราศีกรกฎ อยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ภพกัมมะ ของคนลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภภพลาภะไปจนถึงสิ้นปี ดาวราหูตัวแทนภพมรณะของคนลัคนาราศีกรกฎ อยู่ในตำแหน่งราศีมีน ตำแหน่งภพสุภะของคนลัคนาราศีกรกฎ ส่วนดาวเสาร์ตัวแทนภพปัตตนิของคนลัคนาราศีกรกฎอยู่ในตำแหน่งราศีกุมภพมรณะ ดาวมฤตยูตัวแทนภพมรณะอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภภพลาภะของคนลัคนาราศีกรกฎ สรุปดวงชะตาโดยทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนลัคนาราศีกรกฎ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ความก้าวหน้า มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง โดยเฉพาะในเรื่องการงาน โชคลาภ แต่ความสำเร็จที่ได้มาก็มาพร้อมกับศัตรูอุปสรรคที่มีค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน ส่วนสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะจะมีปัญหาค่อนข้างมาก ดวงชะตาในเรื่องการเรียนและการงาน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งสติปัญญาครูบาอาจารย์ อยู่ในตำแหน่งที่ดีตลอดทั้งปี ดังนั้นนักเรียนนักศึกษาจึงมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาได้ผลการเรียนที่ดี มีครูบาอาจารย์ที่สอนแล้วเข้าใจได้ ส่วนผู้ที่ทำงานในเรื่องของงานวิชาการมักจะได้รับการยกย่องในเรื่องของความสำเร็จถึงขั้นได้รับรางวัล และได้รับการยกย่องและยอมรับในส่วนของผลของงานด้านวิชาการจากคนทั่วไป ส่วนคนที่ทำงานประจำดวงชะตาของคุณก็มีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณมีโอกาสได้ย้ายไปทำงานในตำแหน่งงานใหม่ที่สูงขึ้น และมักเป็นงานที่ชอบและสามารถทำงานได้ดี อีกทั้งคนลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสในเรื่องของการได้รับชื่อเสียง ได้รับรางวัลความสำเร็จที่มาจากหน้าที่การงานอีกด้วย ส่วนคนที่กำลังตกงานหางานใหม่ก็มีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ส่วนคนที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือประกอบอาชีพอิสระ ชีวิตการงานของคุณจะมีความมั่นคงก้าวหน้า ได้รับการยอมรับในหมู่คู่ค้า ลูกค้า ผู้ที่ร่วมทำงานด้วยกันในอุตสาหกรรมเดียวกัน และบางคนได้รับการยกย่องในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จในวงการที่คุณทำอยู่ จากนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายในตำแหน่งราศีพฤษภหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จะทำให้คนลัคนาราศีกรกฎได้โชคลาภ มีชื่อเสียง ความสำเร็จ ความก้าวหน้าในเรื่องการงานแบบง่ายๆ ตัวอย่างเช่น ได้งานที่ง่ายแต่ได้เงินดี ได้ทำงานที่ได้เงินเยอะ มีโชคลาภในเรื่องของชื่อเสียงความก้าวหน้า มีโอกาสได้เดินทางไกล จากเรื่องของการงาน แถมได้รับการคุ้มครองจากดาวพฤหัสบดี ทำให้มีคนมาคอยช่วยเหลือ มีสังคมญาติมิตรทีมงานที่ดีคอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชู อย่างไรก็ตามคนลัคนาราศีกรกฎที่ทำงานในลักษณะที่เป็นคู่ค้า มีหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานเหล่านี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการสูญเสียความเสียหายของเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน รวมไปถึงคู่ค้า ซึ่งจำเป็นไปได้ตลอดทั้งปี เนื่องจากดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ครองหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อยู่ในมุมมรณะไปตลอดทั้งปี ในส่วนดวงชะตาในเรื่องของการเงิน ดาวราหูและมฤตยูเจ้าเรือนมรณะอยู่ในตำแหน่งสุภะลาภะ หมายถึงการได้รับชื่อเสียงโอกาสความก้าวหน้า การได้เงินทองโชคลาภจากสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว ตัวอย่างเช่น การได้รับมรดกจากการสูญเสียของญาติผู้ใหญ่ การได้รับเงินสินไหมทดแทนจากความเสียหาย การเลิกลาหย่าร้างกับคู่สมรสและได้แบ่งทรัพย์สมบัติมาครึ่งหนึ่งเป็นต้น คนลัคนาราศีกรกฎที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เงินจากอาชีพเสริมรายได้พิเศษรวมไปถึงโอกาสที่มาจากการเข้าสังคม หรือได้เงินจากงานที่มีการต่อยอดจากงานเดิมๆทักษะเดิมๆกิจการเดิมๆที่เคยทำหรือสิ่งที่ตั้งใจนานแล้วว่าจะทำแต่เพิ่งเริ่มทำแล้วมาต่อยอดสร้างรายได้ หรือคนที่ทำธุรกิจที่ทำธุรกิจเดิมอยู่แล้วธุรกิจเดิมอาจทำอีกประเภทหนึ่งแต่ท่านกลับเจอช่องทางพลิกผันไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วกลับร่ำรวยขึ้นจากช่องทางใหม่นี้เป็นต้น ทั้งนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งอยู่ในตำแหน่งราชาโชคภพกัมมะ และจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งทั้งสองตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือเป็นตำแหน่งที่ดี ส่งผลทำให้คนลัคนาราศีกรกฎได้โชคลาภจากเรื่องการงาน การเข้าสังคม แม้ตกงานก็ได้งานใหม่ที่ดีขึ้น ค้าขายทำธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองด้วยการคุ้มครองจากดาวพฤหัสบดีตามความเชื่อที่ว่าแม้ดาวดวงอื่นจะส่งผลไม่ดีแต่หากดาวพฤหัสบดีคอยคุ้มครองดวงชะตาเพียงดวงเดียวก็สามารถคุ้มภัยคนลัคนาราศีกรกฎได้ ดังนั้นถือได้ว่าดวงชะตาด้านการเงินของคนลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโชคลาภ ในส่วนของความรักเป็นจุดที่ต้องระวังและเปราะบางมากที่สุดในบรรดาเรื่องต่างๆของชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎ เนื่องจากดาวเสาร์ดาวตัวแทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกรกฎอยู่ในราศีกุมภพมรณะ หมายถึงการเลิกลาเจ็บป่วยพลัดพราก ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตาย โดยคู่รักบางคู่อาจมีเหตุให้ต้องห่างเหินกัน แยกกันอยู่หรือเลิกรา คนรักของคุณมีโอกาสล้มป่วยไม่ว่าจะเป็นการป่วยทางกายหรือทางใจ นั่นคือการมีความทุกข์กายทุกข์ใจ ซึ่งอาจเป็นปัญหาเรื่องของเรื่องส่วนตัวของเขาหรือเธอเอง หรือปัญหาเกี่ยวข้องกับครอบครัว คนรัก คนรอบข้าง ซึ่งมากระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักไปด้วย การที่ดาวความรักและคู่ครองตกภพมรณะนี้ส่งผลทำให้คนลัคนาราศีกรกฎต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะเกิดปัญหามีโอกาสเลิกลาหย่าร้างพลัดพรากอยู่ห่างไกลกัน กระทบไปจนถึงเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องที่อยู่ในความดูแลของคุณตามไปด้วย ในส่วนของด้านสุขภาพและอุบัติเหตุ สุขภาพโดยภาพรวมของคนลัคนาราศีกรกฎไม่น่าห่วง แต่ที่น่าห่วงมากกว่าคือสุขภาพของคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก ครอบครัวของตัวเอง ครอบครัวของคนรัก รวมไปถึงบริวารที่อยู่รอบตัวของคุณ รวมไปถึงปัญหาความเครียดจากเรื่องของภารกิจ การเสื่อมเสียในเรื่องของชื่อเสียง การคิดมากจากข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น การเกิดขึ้นของโรคแปลกๆที่ไม่เคยแสดงอาการมาก่อนแล้วอยู่ดีๆมาแสดงอาการแล้วก็หายไป ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบทำให้คนลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของจิตใจ การเกิดความเครียดกับเรื่องรอบตัวจนทำให้ล้มป่วยลงได้ สำหรับดวงกรอบใหญ่ในดวงชะตาระยะยาวของคนลัคนาราศีกรกฎเนื่องจากดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะทำให้กรอบใหญ่ในชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎยังคงมีโอกาสที่ชีวิตจะพลิกผันทำให้เกิดการสูญเสียพลัดพรากได้อยู่เสมอไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยความพลิกผันที่คนลัคนาราศีกรกฎจะได้เจออาจกลายเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิต หรืออาจกลับกลายมาเป็นโอกาสโชคลาภความสำเร็จความก้าวหน้าอย่างที่คาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ ตัวอย่างเช่นการสูญเสียสิ่งหนึ่งแล้วกลับได้โชคลาภจากสิ่งหนึ่ง หรือการสูญเสียสิ่งเดิมไปในระยะยาวกลับเจอสิ่งใหม่หรือสภาพแวดล้อมใหม่ที่สบายใจกว่าเป็นต้น ส่วนดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาพรวม นอกเหนือไปจากการสูญเสียการพลัดพรากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนรักหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้ว ในเรื่องอื่นๆถือได้ว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในขั้นที่ดี เนื่องจากการที่คนลัคนาราศีกรกฎได้รับการคุ้มครองจากตำแหน่งดาวพฤหัสบดีที่ดีกับดวงชะตานั่นเอง